สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับผ่านทาง channel ของเราเหมือนเดิมนะครับพบกันทุกวันวันละ1คลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิม ผมใส่เสื้อบุรีรัมย์นะครับก็เดี๋ยวผมอัดคลิปในประมาณบ่าย 2เดี๋ยวตอนเย็น6 โมงเย็นมันจะมีเกม ฟุตบอลรีโวไทยลีกและสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยเขาจะฉลองแชมป์กันนะครับก็ปล่อยไปนะครับผมคลิปนี้ลงน่าจะประมาณ 4-5 โมงแล้วคิดว่าน่าจะไม่ทันนะครับได้พูดถึงเกมในวันนี้กันแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทันพอดีครับแล้วก็ยังอยากจะหาสักคู่หนึ่งจาก8คู่ที่แข่งพร้อมกันแล้วมาพูดถึง ความน่าสนใจเนี่ยผมว่าคู่นี้บุรีรัมย์โอกาสสูงมากครับที่จะ ปิดจ็อบด้วยการชนะ3แต้มเต็มแล้วก็คว้าแชมป์แบบหล่อๆจะมีการฉลองแชมป์หลังจากนี้นะครับซึ่ง ก็ในวันนี้จะพูดถึงคู่ดึกแทนนะครับจะมีฟุตบอล bundesliga เยอรมัน แล้วก็เดี๋ยวมีฟุตบอลลาลิกาสเปนมาฝากกันนะครับ เอาตามตรงนะ Friday Night วันนี้กร่อยมาก ไม่มีอะไรน่าดูเป็นทีมแบบ ทรงอย่างแบดมาพบกันเพราะว่าฟอร์มไม่ดีเลยทั้ง4ทีมนะครับก็ฟุตบอลลาลิกาสเปนเนี่ยเป็นเรอัลมายอร์กานะครับจะพบกับคาดิสส่วนฟุตบอล bundesliga เนี่ยเป็นโคโลญจน์เจอแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับคือเอาแต่พูดถึง bundesliga ก่อนแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยเขาเพิ่งจะปลดล็อกความกากมาได้ในเกมล่าสุดเพราะเจอทีมในโซนใกล้กันคือสตุตการ์ด ปลดล็อกได้ครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าฟอร์มจะอยู่ในฟอร์มที่ดีคือแบบ เป็นฟอร์มที่ไม่ดีนักนะครับของพวกเขาในการเล่นปีนี้ก็สุ่มเสี่ยงมากอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่ขึ้นลงขึ้นลง bundesliga เบขึ้นมา bundesliga 1อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีความ เร้าใจเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนนี่มาเซริโยเนาะแบบว่าสมัย 90 เนี่ยโอ้ยเสื้อลายน้ำเงินขาวเป็นอะไรติดตาตรึงใจเด็กๆอย่างผมมากนะครับ ก็เจอกับโคโลญจน์คือโคโลญจน์เนี่ยผลงานก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับแถม เป็นทีมจอมเสมอคือเสมอเยอะยิงได้น้อยคือแบบโอ้โหสองทีมนี้แม่งก่อยเจอก่อยอ่ะถ้าเกิดใครคิดจะดูก็ทำใจดีๆว่าอาจจะหลับคาจอได้นะครับผมว่าเกมนี้อ่ะผมเชียร์ให้กำลังใจใส่ แฮร์ธ่าเบอร์ลินหน่อยน่าจะสามารถมีอะไรบางอย่างแล้วก็ทำ ดลใจให้พวกเขาเนี่ยสามารถจะไม่แพ้ในเกมนี้ได้อ่ะผมขออนุญาตเชียร์ไปที่ ขุนพลแฮร์ธ่าเบอร์ลินแบบขำๆแล้วกันนะครับน่าจะจบแบบนี้คือ น่าจะจบที่ เสมอหรือว่าแอบลุ้นเหมือนกันคือโคโลญเนี่ยดีกว่าแหละในเรื่องของทีมเนี่ยแถมนักเตะบาดเจ็บก็ไม่ได้มากไปกว่ากันเลยคือพอๆกันแต่ผมขออนุญาตปันใจให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินนิดนึงนะครับคิดว่าน่าจะไม่แพ้ในเกมนี้ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็น ลาลิกาสเปนเรอัลมายอร์กานะครับพบกับคาดิส สถิติแย่มากครับ เลวมากเหลวมากแย่เลยนะครับแล้วเป็นทีมเยือนที่ไม่ดีเลยอ่ะผลงานเนี่ยครับเป็นทีมเยือนคือแย่มากนะครับส่วน เรอัลมายอร์กาครับก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันไม่มีความสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับผมว่าเกมเนี้ยเอาตามดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วก็นักเตะบาดเจ็บผมว่า ดูคาดิสจะเป็นรองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มายอร์กาเองก็ น่าจะเอาตัวรอดได้ผมว่าเกมนี้เจ้าบ้านไม่น่าพลาดน่าจะสามารถ ไม่แพ้ในบ้านได้แล้วมองถึงการชนะแบบ สกอร์ทะลุได้เหมือนกันนะครับ ปกติยิงลูกเดียวตลอดแต่ผมว่าเกมนี้จะยิง2ลูกได้นะครับคิดเองนะคิดเองแบบใช้ทฤษฎีสมคบคิดในการคิดเอาไม่ได้มีเหตุผลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับก็ประมาณนี้ครับยังไงก็2คู่วันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะแนะนำ2อย่างคือตอนประมาณ 2 ทุ่มตรง เป็นฟุตบอลทีมชาติไทยครับใน รอบรองชนะเลิศของซีเกมส์ครับเจอกับเมียนมาเราเข้ามาเป็นแชมป์กลุ่มเราเลยได้เตะ 2 ทุ่มนะครับที่ผ่านมา3เกมได้ร้อนตลอดเตะ 4 โมงเกมล่าสุดเจอเวียดนามเตะทุ่มหนึ่งก็โอเคหน่อยรอบนี้เตะ 2 ทุ่มนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเวียดนามเจอกับอินโดเขาเตะกันตอน 4 โมงเย็นซึ่งเตะหลังเราเตะก่อนเราก็ความกดดันมันก็คงจะน้อยกว่านะครับคือ พรุ่งนี้เนี่ยมันมีความน่าดูหลายเรื่องหนึ่งคือครับคือไทยเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในรายการนี้มา2ครั้งนะครับซึ่งก็เป็นความเจ็บปวดรวดร้าวมากซึ่งเป้าหมายหลักก็คือการเอาทองอ่ะแล้วดูจากสไตล์การทำทีมของโค้ชละหรือว่าอิสระสิทธโรเนี่ยเขาเป็นคนที่เน้นผลด้วยก็ผมว่าทำให้เกมคู่นี้มันน่าเชียร์มัน แบบนี้ก็ดูว่า มาเจอโค้ชเน้นผลเนี่ยมันก็น่าเชียร์มากขึ้นนะครับ2คือผู้เล่นตัวบนเนี่ยยังยิงประตูกันได้ไม่เยอะนะครับโอเคไม่นับไอ้เจ้าดูวัย 17-18 ปีอย่างยศกรบุรพาเนี่ยยิงไป3แล้วแต่คือคนอื่นที่แบบว่าเฮ้ยมันน่าจะเก่งกว่านี้มันกลับยังไม่ได้ฉายแววฉายแสงเท่าไหร่ทั้งอาชิตพลยิงเกมล่าสุดเมื่อวันก่อนเนาะแล้วก็มี ศูนย์หน้าธีรศักดิ์เผยพิมายก็ยิงแหละโอเคยิง2ลูกแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นแบบ สร้างความประทับใจหรือว่าสร้างความแตกต่างได้เหมือนยุคแต่สมัยก่อนที่ศูนย์หน้าซีเกมส์มักจะยิงเป็นกอบเป็นกำเนาะก็เดี๋ยวเราดูตรงนี้ว่าการจัดทัพในตำแหน่งเกมรุกเนี่ยจะจัดแบบไหนของทางกุนซืออิสระเขานะครับแล้วก็ การเจอเมียนมาเนี่ย ไม่ได้หนักอย่างที่คิดครับแต่อย่าลืมว่าเมียนมาชนะกัมพูชามานะครับดังนั้นเนี่ยแอบแซบเหมือนกันนะก็งานนี้สนุกแน่ครับพรุ่งนี้ 2 ทุ่มแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับผมแนะนำคู่หนึ่งซึ่ง มันอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่ แถมมันเป็นทีมเล็กนี่แหละแล้วก็ผลงานค่อนไปทางแย่แล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดพูดหยาบคายแบบไม่เพราะเลยก็คือค่อนไปทางเหี้ยนะครับ <laughs> ก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันครับเจอฟูลแลมคู่นี้มันน่าดูอย่างไร ฟูลแลมเนี่ยเวลาเจอทีมในโซนอันตรายเขาเล่นดีเกมก่อนเจอเลสเตอร์กดไป5เม็ดนะครับแต่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยวันนี้เหมือนเป็นเกมรอบชิงของพวกเขาถ้าพวกเขา ไม่มี3แต้มในบ้านตัวเองที่เซนต์แมรี่เนี่ยพวกเขาจะตกชั้นทันทีนะครับจะเป็นทีมแรกยืนยันอย่างเป็นทางการว่าตกชั้นดังนั้นเนี่ยมีเท่าไหร่ใส่เต็มข้อนะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงคือพวกเขาเตะพร้อมฟอเรสต์ครับคือเอาตามตารางคะแนนนะครับตอนนี้คือมันมีทีมที่จะมีผลต่อ เซาท์อยู่2ทีมนั่นคือฟอเรสต์และก็เอเวอร์ตันนะครับซึ่งมีแต้มมากกว่า ตัวไอ้เซาท์เนี่ยอยู่ประมาณ 7-8 แต้ม มันหมายความว่าถ้าเกิดฟอเรสต์ที่เตะพร้อมกันเนี่ยเจอเชลซีเนี่ยมีแต้มกับเชลซีนะครับจะเป็นการถีบเอา เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตกชั้นไปเลยแม้ว่าเซาท์จะชนะ3แต้มเต็มถล่มฟูลแลม 8-0 ก็ตามแต่ก็ตกชั้นอยู่ดีเพราะว่าแต้มไม่พอนะครับหรือว่าจะเป็นเอเวอร์ตันเตะพรุ่งนี้เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ถ้าเกิดเอเวอร์ตันของกุนซืออย่าง ไดส์เนี่ยเขาเก็บแต้มได้เนี่ยก็จะทำให้ เซาเนี่ยตกชั้นไปเลยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความน่าดูว่าเซาจะเก็บ3แต้มก่อนได้ไหมแล้วก็พอดีว่าทีมในโซนที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยมันเจอทีมใหญ่ไงเจอเชลซีไงเชลซีเพิ่งกลับมาชนะมาเกมก่อน 3-1 ไงหรือว่าเจอซิตี้ที่ต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เสายังมีลมหายใจหนึ่งเฮือกอยู่ผมก็เลยมองว่าเกมนี้มันเกมที่น่าดูนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันกับคู่นี้แหละก็จะพูดถึงไทยแล้วก็จะพูดถึง ไอ้ เซานี่แหละเป็นหลักๆนะครับก็ประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องไกลสตอรี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่องไกลรวมถึงทีเด็ดส่องไกลนะเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าคลิปได้ร้อนขึ้นหรือเปล่าแต่ก็วันนี้ผมว่าน่าจะร้อนนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ ไปดูบุรีรัมย์ก่อนครับ